นวมลงแล้วนะ โอ้ ไม่ ไม่ โอ้แรงนะ ซีรีส์ห้าร้อยนะ เออ เออ โอ้ สิบล้อหน้าสไลด์นะ โอ้ บิดโบกี้นะ นี่โอ้ลื่นลื่นลื่น ลื่นลื่น ลื่น นี่คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับ แรงโคตร ไม่หัก อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะ วันนี้ขอพาท่านผู้ชมมาดูหน้างานเท งานขุดลอกอ่างเก็บน้ำชลประทานห้วยเอ่อห้วยจระเข้มากนะ นี่ มาถึงหน้างานแล้วครับ อีซูเดก้านะ เอฟ เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์ครับ เอ เดี๋ยวมาดูมาดูมาดูถอยยาวๆถอยสุดซอยครับ นี่ มาดูดันมาแล้วครับ ออกเหลี่ยมไหนออกเหลี่ยมไหน สุดซอยไหมครับมาดู โอ้ นวมลงแล้วนะ โอ้ เอ้ยโคตรแรงครับ แรงจัดแรงจัด สุดซอยเทหายโอ้โหปีนกองดิน ยกเลยนะ อ่า สับยกครับ โอ้ฝาท้ายไม่เปิด งานนี้มียกแน่นอน ฝาท้ายไม่เปิดนะ ไป ไป โอ้แรงนะ โอ้ ย้อนแสงนะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมครับ ดินไม่ลง ไม่ โอ้เสียงโบหวานจัด เรียบร้อยครับ standby หน้างานเจ้ายันมานะ อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที ครับ นี่ อ่ะ พี่หลงถึงหน้างานแล้วนะพี่หลงนะ ฟุโซ่หัวประตูครับสองเจ็ดนะฮะตัวนี้สองเจ็ด ไม่ ดันมาแล้วครับ ทางน่วมแล้วนะ ดินเปียก เดี๋ยวหาเหลี่ยมกัน หาเหลี่ยมท้ายกัน มาดูความแรงของเฟือง ไม่มีผิดหวังครับ เอาน่วมแล้ว ลงเหลี่ยมเดิมแล้วแหละมา บึ๊บขวาลง ไม่ สุดซอยดันดัน ตามมาด้วยวิกเตอร์ครับ ซีรีส์ห้าร้อยนะ เออ เออ โอ้ ล้อหน้าถลายนะ โอ้ บิดโบกี้นะ นี่ ทางนู้นขวาลงแล้วนะ ถ่ายไปสองคันพร้อมๆกันนะ <laughs> ค่อนข้างโลภมากครับ จับปลาสองมือนี่อู้ลื่นลื่นลื่น ลื่นลื่น ลื่น โอ้ปั่นเลย เรียบร้อยครับ ทรงดีจริงๆเลยฮิโนวิกเตอร์เห็นแล้วคิดถึงนำโชค ทรงเดียวกันเลยครับ รอนะ สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้ายูโรสามครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ รับบทหนักเลยครับเจ้ายันมานะ คอยแก้ทางด้วยดันดินไปด้วยครับ อ้าวตูดระเบิดมาเลยนะ ซีรีส์ห้าครับ มาดูมาดูดันถอยสุดๆ น่วมแล้วนะ โอ้ นูบนาบนูบนาบเหมือนที่นอนเลยนะ ว้าเรียบร้อยครับ นี่ ยูโรสาม เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ครับ ซีรีส์ห้าร้อยวิกเตอร์นะ โอ้ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะก้อนเมฆเยอะอยู่ครับแต่ ใสแจ๋วเลยวันนี้ โอ้อ้าวดึงไม่ออก น่าจะเป็นหัวถุงลมหรอ ไม่ เดิมๆนิ่มจัดครับ โอ้ เรียบร้อยดีครับ อีกมุมหนึ่งก็เป็นเจ้าโคมัสุครับ เป็นรุ่นแปดนะ พี ซี สองร้อยครับ นี่ เอ็ม ศูนย์ เอ็ม ศูนย์ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเจแปนนะ ไม่ โอ้แดดจ้าเลย นี่คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับ พยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์นะ สำหรับคอมเมนต์ไหนที่ที่ที่ไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ตอบ น่าจะไม่เห็นนะ พยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เลยครับ พูดคุยทักทายกันได้ครับ อ้าวจอดร้อยสี่สิบจีออกลงแล้วครับ วิกเตอร์ครับ มาดูความแรง น่าจะดันยาวๆนะ นี่เอาอยู่หรือเปล่ามาดู โอ้ แรงโพด ไม่หัก หักไม่ไป ว้าวซอยเสียหาย โอ้ ติดเกียร์ครับ น่ารอเลยนะ อ่า อยู่อ่ะนะ ฝาลงเฉยเลยครับลื่นนะ ฝาท้ายไม่เปิดเปิดนิดเดียว อย่าบอกว่าอยู่นะ นี่ นี่ ถังใหญ่มากเลยถังน้ำมันใหญ่นะถังน้ำมันเชื้อเพลิงใหญ่มากครับ เรียบร้อยครับ เอาโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาติดตามชมหน้างานนี้เรื่อยๆนะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ